สายไหลเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ ไหลเข้าไปแล้ว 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 ยามได้บ่วะ ดึงไปแล้วครับ นี่ครับ เห็นบ่ สายค่อยๆไหลเข้าไปแล้ว ลุ้นเบิ่งครับ ลุ้นเบิ่ง สิหมานบ่ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดเอี่ยนเบ็ดปลาไหลครับผม หมายก็อยู่นี่แหละครับผม ด้านหลังนี่ครับ คือตอนฝนตกน้ำมันท่วมตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ บัดนี้ฝนทิ้งช่วงไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม เรียบร้อย น้ำแห้งคอเลาะ เหลืออยู่หน่อยเดียวครับ สิมาลองหาเบิ่งครับ เพื่อหมาน เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับ นี่ครับผม เนื้อไก่ คลิปนี้ใส่เนื้อไก่ครับ คลิปก่อนหันใส่เหยื่อเขียดไปแล้วครับผม คลิปนี้จัดครับผม เหยื่อเนื้อไก่ซอยเป็นเส้นเป็นเส้นมาครับ ไปครับผม ไปหาฮูเอี่ยนฮูปลาไหลดีกว่า มาเจอฮูหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ทางมันมา ทางมันมาเลยครับ ปึ๊บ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  มาแล้วมาลงนี่ครับ เดี๋ยวลองจกเบิ่งครับ อุ้ย คืออ้น โอ้ อ้นครับฮูนี่ แสดงว่าโตมันออกไปแล้วครับ บ่มีครับ ฮูนี่โตมันออกไปแล้วแม่นบ่ครับ บัดนี้มันย้ายครับ มันย้ายจากตรงนี้มาออกพี้ครับ นี่ครับ มาทะลุพี้ นี่ นี่ครับ ฮูงามเติบเลยครับ นี่ มีน้ำผุดขึ้นมาครับผม มีโอกาสมีโตครับ เดี๋ยวสิลองใส่เบิ่งครับ เหยื่อเนื้อไก่ครับผม มาลองเบิ่งดู สิหมานบ่เนื้อไก่ เบ็ดนี่ใส่ดวงใหญ่เด้อครับเด้อ คือคันตัวน้อยอยู่ในฮูก็ถือว่าปล่อยมันไปครับผม ให้มันกินแต่เหยื่อ เพราะว่าตัวน้อยมันกลืนเบ็ดบ่ล้มอยู่แล้ว เฮาเลือกเอาตัวใหญ่ครับ ใส่เบ็ดใหญ่นี่ ใส่แล้วก็จั่งมาลุ้นกันครับผม เพื่อหมาน มาเจออยู่ตรงนี้ฮูหนึ่งครับ ฮูนี่น่าจะบ่ใหญ่ปานใดมั้งครับ เอ้า ฮูตัน โอ้ อันนี้ฮูน้อยครับ มันมีโตครับ มันมีโตอยู่ แต่ฮูมันน้อยครับ มาเจออยู่ตรงนี้อีกฮูหนึ่งครับ เดี๋ยวลองจกเบิ่งก่อน ไปทางไหน โอ้ มาทางนี้ครับ ฮูนี้ขึ้นมาทางนี้วะ มีตัวอยู่บ่วะ แต่ว่าน้ำใสๆผุดขึ้นมาอยู่เลยครับ มีน้ำใสๆผุดออกมา บ่แน่ครับ อาจจะมีตัวครับฮูนี้ เดี๋ยวผมเกี่ยวเหยื่อใส่ก่อนครับ นี่ครับผม เหยื่อเนื้อไก่ครับ ลองใส่เบิ่งครับ ประมาณครับ จังมาลุ้นกันครับบัดนี้ ผมเห็นมีฟอดขาวๆแบบนี้ครับ คันเป็นลักษณะนี้คือจะเป็นลักษณะของเอี้ยนมันขึ้นมาหายใจครับ พอฝนตกแล้วเอี้ยนมันขึ้นจากตมขึ้นมาหายใจครับ สิลองจกเบิ่งครับ มีฮูอีหลีครับ แต่ฮูบ่ใหญ่ครับ เอี้ยนน้อยครับ ฮูนี่ มาเจอฮูนี่ฮูหนึ่งครับ ฮูนี่ทรงใหญ่ครับ โอ้ อ่นครับ คือทรงอ่นๆวะ มันมีตัวอยู่บ่วะ เดี๋ยวมันไปทะลุตรงพุ่นครับ ผมสิลองจกเบิ่ง โอ้ แต่น้ำมันใสๆผุดๆๆขึ้นมาอีกเลยครับ นี่ แต่จกเข้าไปขี้ดินทรงอันๆ แต่ว่าพอจกแล้ว มีน้ำใสๆผุดๆๆๆขึ้นมาครับ อาจจะมีตัวครับ หาไว้กัดมือกู บ่แม่น <laughs> ร้อนร้อน มีน้ำใสๆผุดขึ้นมาอยู่วะ เอ้า สิลองใส่เบิ่งครับ นี่ครับผม เหยื่อเนื้อไก่ครับผม ลองใส่เบิ่งครับ เพื่อหมาน มาเจอฮูหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ ใหญ่เติบครับ นะ จกเบิ่งดู มันคือแห้งขอเลาะ ฮูงามเติบเลยครับ เป็นตามีโตอยู่ หลังนี้น้ำบ่ติ่งเลยครับ บ่แน่อาจจะบ่มีโต แต่ว่าสิลองใส่เบิ่งครับ เหยื่อเนื้อไก่ เอาเบ็ดมาหลายครับ ใส่อย่างเดียว จังมาลุ้นกันครับ หลังนี้เพิ่งใส่เมื่อกี้ครับ มีแนวมาดึงสายไหมครับเมื่อกี้นี่ มีแนวดึงสายเข้าไปครับ เดี๋ยวลองเยอะๆ นั่น สายตึงอีหลีครับพี่น้อง นั่น นั่น ดึงไปแล้วครับ นั่นครับ เห็นปะ สายค่อยๆไหลเข้าไปละ คิดว่าบ่มีโตได้กินอย่างเร็วเลยครับ เอา สิปล่อยไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวจังมายามพร้อมกันกับหมู่นะครับ หลังนี้ก็กินแล้วครับพี่น้อง มาเมื่อกี้กินแล้วครับ มึงดึงสาย ผมย่างมามันเลยตื่นครับ นี่ดึงสายเข้าไปเหลือหน่อยเดียวแล้วครับ นั่นๆๆ เห็นปะ สายไหลเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ ไหลเข้าไปแล้ว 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 ยามเลยบ่วะ ดูครับ เอา ดึง เอา ขวด ดึงขวดเข้าไปแล้ว โอ้ มามื้อนี้กินยังไวครับ นี่ครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันกลืนก่อนจั่งสิมายามครับ ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดปลาไหลไว้ นี่ครับ สานี่สี่หลัง กินสองหลังแล้วครับ กินสองหลังแล้ว แต่ว่าผมสิไปหาเลาะจักหน้อยหนึ่งแล้วจั่งสิกลับมายามเอาครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นี่สิบ่มายามมื้อเช้าครับ สิยามตอนแลงไปเลยครับ แต่ว่าขอไปหาย่างเลาะอีกจักหน่อยก่อนครับ เพื่อได้หาหม่องใส่ตื่มกัน หม่องนี้ก็เดี๋ยวจั่งมายามเอาครับผม ไปครับผม มีโอกาสครับ มีโอกาส ครับพี่น้องผม ไปหาเลาะมาเมื่อยแอแหล่ครับผม ค่ำแล้ว เดี๋ยวสิมายามเอาสองหลังที่มันกินแล้วครับ ส่วนอีกสองหลังที่ยังบ่กินหั้นผมก็จะเก็บไปนำเลยครับ มื้อเช้าจั่งบ่ได้มา ไปครับผม พยายามครับ เพื่อนหมาน แนมไปนี่หัวขวดปักที่ดีแล้วครับ ที่แรกถ้าได้ดึงขวดลงน้ำเลยครับ มาบัดนี้ดึงขวดลงน้ำแล้ว หัวขวดเข้าฮูแล้ว เอา เดี๋ยวตั้งก่อน อยู่บ่ หรือมันดึงลงไปซื่อ ลุ้นเบิ่งครับ ลุ้นเบิ่ง สิหมานบ่ โอ้ ตึงครับผม สู้พร้อม คือส่งขึ้นสีง่ายๆ ครับ สงสัยที่โตบ่ใหญ่ <laughs> ส่งขึ้นง่ายๆ ครับ โอ้ สู้แล้วครับ บัดนี้แฮงแล้ว แฮงแล้ว ที่แรกส่งมาง่ายๆ ครับ บัดนี้สงสัยกลับโตได้ครับ โอ้ สู้แฮงแล้วครับ บัดนี้สู้แฮงแล้ว มาลุ้นครับ สิเอาขึ้นได้ปะ แต่ว่ามันน่าสิมาอยู่ปากฮูแล้วครับ บ่รู้ว่าเกาะอีหยังบุ หรือว่าไปเกาะฮากไม้ โอ้ โอ้ สู้ครับ สู้ มันสู้แล้วครับ เดี๋ยวผมสิขวดเอาเลยครับ ตามที่คิดไว้ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็กินเบ็ดได้ลมพอดีครับผม ใส่ผัดเผ็ดครับ เลือดเต็มเลย อ่ะ เบ็ดบ่เข้าปาก เบ็ดเกาะอยู่ปากพอดีครับ มาแล้วครับผม หนึ่งแต้มครับ มีความรู้สึกว่าหลังนี้ก็กินครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมดึงเอาหลังนี้นะ งูมันอยู่ใกล้ๆ กัน นี่ครับ มีความรู้สึกว่าสายเข้าไปจักหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวขอลองดึงมันก่อน โมเนี่ยครับ อาจจะได้ไปสามตัวครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน โอ้ เหยื่อเนื้อไก่ครับผม กินเร็วขนาดเลย สีตึงๆครับผม ตึงๆ คิดว่ามีตัวครับ อู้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 สูแห้งครับตัวนี้ สูแห้งครับอู้ อู้อู้อู้ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ก็ตัวแรกครับ อ้าวมาอีกหนึ่งแต้มครับผม แต้มสองครับผมโอ้กินยังไวครับ เนี่ยไก่ทำงานเร็วขนาดเลย มาอีกครับผม มาลุ้นเบิงหลังแรกที่มันกินก้อนหมูครับ ซิดไอบอสตัวนี้มาลุ้นครับ ตึงอยู่ครับตึงอยู่สู้อยู่ อึบอึบอึบโอ้ยตัวนี้น้อยครับผม โอ้ น้อยแห้งครับตัวนี้ โอ้ เอา ถือว่าหมานมากครับผม ครับพี่น้องผม ผลงาน3แต้มครับมื้อนี้ อู้ต้องบอกว่ากินย่างไวครับแต่ละตัวนี้กินย่างไวครับ ใส่ปุ๊บกินปั๊บเลยแล้วผมก็ไปหายางเลาะ ยางรอแล้วกลับขึ้นมาครับผมที่แรกกิน2หลัง2ตัวนี้ครับผม2ตัวนี้กินก่อน วันนี้กลับมาหลังนี่กินพร้อมครับผม3แต้มเลยใส่4หลัง ครับผม ออกไม้ดูๆก็เริ่ม <laughs> ฝีมือกลับขึ้นมาคือเก่าแล้วครับผม <laughs> เริ่มมัดกลับขึ้นมาแล้วครับงั้นครับผมนี่ครับผม3แต้มสวยๆ พอได้จัดเมนูครับส่วนว่าจะจัดเมนูยังกะจังกลับไปเบิ่งอยู่บ้านครับผม สุดยอดครับผมเหยื่อเนื้อไก่ทำงานเร็วขนาด ครับพี่น้องผม ผลงานเหยื่อเนื้อไก่ครับเมื่อวานนี้ตอนแรกใส่ปุ๊บกินปั๊บครับกินอย่างเร็วใส่4หลังกิน3หลังเก็บมาเบิดเลยครับ นี่ผลงาน อีกตัวนึง ขังไว้ครับอีกตัวนึงขังไว้อยู่ในถังครับอันนี้ยังท่านได้ตายเก็บไปก่อน <laughs> เพื่อได้จัดเมนูอื่นครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิลองเอามาเฮ็ดปลาไหลแดดเดียวบ้างครับ สิสับเป็นตอนเป็นตอนกาวาท่อนคานิ้วมือนี่ครับแล้วก็เอาไปตากแดดจากแดดนึงแล้วก็มาทอดครับผม มันที่เป็นยังไงแฮเอามาลองเบิ่งครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาตัด ปลาไหลก่อนครับ อันนี้ตากหัวพร้อมเลยครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้แล้วเราก็ เอามีดหน่อยครับมีดหน่อยแพร่แล้วก็เพื่อที่จะแบะออกครับ นี่ครับผมแพให้มันแบกประมาณนี้แต่ว่ากระดูกนี่ยังเอาไว้คือเก่าได้ครับกระดูกบ่ออกเพราะว่าตอนไปทอดตอนที่เราไปทอดทำ กระดูกมันก็สิกรอบๆครับผมน่าจะเป็นได้ทั้งกับแกล้มทั้ง กับข้าวครับผม <laughs> เดี๋ยวเห็ดปลาไหลแดดเดียวครับผมเดี๋ยวขอตัวจัดการแพตัวนี้ให้มันแล้วก่อนครับ ครับพี่น้องผม ปลาไหลแดดเดียวครับตอนที่ตากกันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ <laughs> เฝ้าตากครับ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้ว แห้งกะบ่ได้ถึงกับแห้งจนกรอบครับแห้งแล้วก็ข้างในมันที่นุ่มๆแน่จังน้อยครับ เดี๋ยวที่มาจัดเมนูทอดครับผมทอดปลาไหลแดดเดียวครับมื้อนี้ กระดูกยังอยู่เลยครับ พาแค่ นี่พาแค่นี้พอ ให้กระดูกมันติดอยู่เพราะว่ายังมาทอดกรอบๆกระดูกกินได้พร้อมครับ เดี๋ยวเรามาทอดเลยครับผม ครับพี่น้องผม กินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ฝนตกช่วงบ่ายตกแห้งครับโอ้ไฟดับเลย มื้อนี้ก็เลยนี่ครับผมใส่ไฟแฟลชจากโทรศัพท์ <laughs> เปิดไฟบ่ได้ครับไฟดับ ปลาไหลแดดเดียวครับบ่เต็มแดดดอกช่วงบ่ายฝนตกครับ เอามาลองซิมเบิ่งก่อนอันดับแรกนี่ครับผมแพทองทอดเรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้หมักอย่างไรนะครับนี่มีแต่ปลาไหลล้วนๆครับ แซ่บคือเก่าครับบ่ต้องหมักอีหยังมากมายครับ กระดูก อะยำได้ซิมเบิ่งก่อน บ่ต้องปรุงอิหยังก็ แซ่บครับผม เด็ดครับเด็ด พี่น้อง FC คิดเมนูบอกอะ ลองได้ครับผม ปลาไหลแดดเดียวนะแซ่บเหมือนกันครับ ก่อนกินข้าวครับผม <laughs> ขอน้ำรองคอสักแก้วครับ โอ้ โอ้ได้การขนาดครับ มาครับวันนี้ กินข้าวกันครับ ปลาไหลแดดเดียวทอดครับ ทอดกรอบๆ เมื่อวานตอนแรกได้มา3ตัวแต่ว่าเอามาจัดเมนูทอดแดดเดียวนี้2ตัวครับอีกตัวหนึ่ง มันทันได้ตายผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาไปจัดเมนูอื่นครับผม ทอดแดดเดียวมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนครับผม ปลาไหลแดดเดียวทอดกรอบๆครับผม กระดูกนี่ก็ยำได้นะครับ ฟินสุดๆครับ <laughs> สำหรับเมนูทอดปลาไหลนี่ ผมเคยเฮ็ดน้ำจิ้ม3รสเอามาราดครับผมทอด กรอบๆแล้วก็เอาน้ำจิ้ม3รสมาราดโอ้อันนั้นก็เด็ดคือกันครับผมแซ่บคือกันแต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเดี๋ยว ว่างๆแล้วมีโอกาสเดี๋ยวจัดครับมื้อนี้นี่ไฟดับก็เลยทอดกินอย่างเดียวครับ ทอดหอมๆกรอบๆครับผมกินน้ำกันครับ ครับพี่น้องผมจังไดก็ขอตัวจัดการปลาไหลแดดเดียวจานนี้ให้เบิดกันครับ <laughs> มาคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้า